2 ปีหลังจากศึกเก้าทัพ พม่ายังไม่ยอมแพ้ยกทัพใหญ่กลับมาอีกครั้ง เป้าหมายของพวกเขาชัดเจน บุกสยามล้างแค้น แต่กองทัพสยามก็มีแม่ทัพผู้เหี้ยมเกรียมรออยู่แล้วที่ท่าดินแดง และนี่คือศึกที่ตอกฝาโลงความหวังพม่าครั้งสุดท้าย พุทธศักราช 2330 พม่าไม่สิ้นหวังง่าย ฮ่าฮ่าหลังความพ่ายแพ้ในศึกเก้าทัพพระเจ้าประดุงแห่งพม่า หวังจะกอบกู้ศักดิ์ศรีจึงส่งทัพใหญ่เข้ามาอีกครั้ง ผ่านด่านเจดีย์สามองค์ สู่ท่าดินแดงในกาญจนบุรี เป้าหมายบุกเข้ากรุงรัตนโกสินทร์จากทางตะวันตก พระบาทสมเด็จพระทยาทุตโลดยศโปรดให้ วังหน้าหรือกรมพระราชวังบรมหาสุรินทร์ทรงหารนำทัพหลวง ตั้งค่ายมั่นสกัดพม่าที่ช่องเขาท่าดินแดง ท่าดินแดงคือคอขวดธรรมชาติ สองข้างเป็นเขาด้านหน้าคือแม่น้ำ ข้างหลังพม่าคือป่าลึกไม่มีทางถอย เมื่อพม่าเข้ามาถึงปากหุบเขา สยามตีซ้อนหน้าซ้อนหลังยิงธนูจากสองฟากฝั่งเขา พม่าถูกตีแตก บางส่วนล่าถอยไม่ทันถูกไล่ล่าจนล้มตายจำนวนมาก พม่าถอยทัพกลับไม่กล้าบุกสยามอีกยาวนาน นี่ตอกย้ำว่า ชัยชนะในหุบเขาเล็กๆ ก็สามารถหยุดทัพมือมาได้ ในตอนต่อไปเราจะพาย้อนกลับไปเล่าถึงเหตุการณ์ล่มสลายของพระเจ้าตาก วีรบุรุษที่กลายเป็นนักโทษ และใครเป็นผู้ยึดอำนาจ